สวัสดีครับมื้อนี้เราก็มาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ พอดีมื้อนี้มาลำอยู่ทางอำเภอมวกเหล็กนะครับงานงิ้วอำเภอมวกเหล็กสระบุรีลำอยู่สองคืนนะครับมื้อนี้หัวหน้าวงเพิ่นก็พามาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับและน้ำตกใกล้ๆเคียงกันอยู่ทาง อำเภอมวกเหล็กนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดนะครับมื้อนี้ว่างก็เลยว่าสิอัดอัพคลิปลงช่องบ่าวใหม่ Channel อีกจักคลิปหนึ่งนะครับ ทางน้ำตก เอาเชิญชมกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสวยงามนะครับของน้ำตกนะครับ มื้อนี้บรรยากาศอาจสิเย็นๆจักหน่อย บ่กล้าลงเล่นน้ำปานใดย้านมันหนาวพี่น้องเอ้ย ครับผมและนี่ก็คือทีมงานเฮานะครับ กับทีมงานแก่นนครนะครับมาเที่ยวน้ำตกนำกัน หลายๆผู้หลายๆคนนะครับม่วนกลุ่มนำกันแบบพี่แบบน้องเฮา จังได๋ก็ฝากติดตามไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับทางช่องบ่าวใหม่ Channel ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดนะครับบ่ค่อยว่าง <laughs> นี่ก็คือน้ำตก น้ำตกอีหยังก็คือ
ดงพญาเย็นครับ
อ๋อน้ำตกดงพญาเย็นนะครับ
ดงพญาเย็นสระบุรีครับผม
สระบุรีนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับทางช่องบ่าวใหม่ Channel ช่วงนี้บ่ค่อยได้อัดคลิปลง <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้ามาพบพ้อกันใหม่ ฝากไว้นำแน่เด้อบ่าวใหม่ Channel นะครับสวัสดีครับ